ไปดูภาพที่ทุกคนรอคอยนะครับหลังจากที่เรายึดคืนพื้นที่ได้ปักธงชาติแสดงสัญลักษณ์ว่านี่คืออธิปไตยของไทยนะครับฮึกเหิมขนาดไหนดูภาพพร้อมกันฮะ
ค่ะ
เป็นไงฮะเป็นเสียงร้องเฮของพี่น้องทหารไทยกำลังปักเสาธงชาติในพื้นที่บ้านบึงตะกวนสระแก้วเป็นสัญลักษณ์ว่ากำลังพลจากกรมทหารราบที่หนึ่งหนึ่งสองและหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจ ปฏิบัติการพิเศษนเรศวรสองหกหนึ่งยึดพื้นที่ได้สำเร็จตามแนวเขตมาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น อย่างเป็นทางการนะครับ
นี่ก็เป็นการตอกย้ำนะว่าเราทำสำเร็จแล้วนะคะ ซึ่งภาพดังกล่าวเป็นบ้านเรือนแล้วก็ที่อยู่อาศัยของชาวกัมพูชา ที่แนวชายแดนด้านจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา ติดกับพื้นที่บึงตะกวน แล้วก็ถูกฝ่ายตรงข้ามใช้เป็นจุดเคลื่อนไหว แล้วก็ตั้งกำลังล้ำเข้ามาในเขตดินแดนของไทยนะคะ
ครับ
เราจำเป็นต้องยึดตรงนี้ไว้ค่ะ
จากการเข้าควบคุมพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ทหารไทยก็ตัดเส้นทางเคลื่อนไหวของกัมพูชาจัดตั้งแนวป้องกันด้วยสิ่งกีดขวางทางทหารรวมถึงใช้ตู้คอนเทนเนอร์เพื่อสกัดกั้นการป้องปรามการรุกรานซ้ำอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ